ด่วนมาซาทาดะอิชิอิเผยเรียกสุภโชคสารชาติ เอกนิษฐ์ปัญญา ศุภณัฏฐ์เหมือนตาล่าแชมป์ AFF อยู่ในแผนงานปลายปีนี้เดือดแน่สะเทือนอาเซียน ขณะที่ทีมชาติไทยเดินทางถึงแคมป์ล่าสุด พร้อมเก็บตัวฝึกซ้อมทันทีฟีฟ่าเดย์ขณะที่นักวิเคราะห์ฟุตบอลอินโดนีเซียเผย เปิดหน้าแรกทีมชาติญี่ปุ่นไปเลย มีดีที่ต่างชาติลูกครึ่ง ไปกลัวอะไรงานนี้บอกเลยจบแบบไหนต้องดู ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารทีมชาติไทยกันเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะครับแน่นอนครับในการเจอกับเลบานอนแล้วก็เจอกับทางด้านของทีมชาติลาวนะครับนี่เป็นยุคใหม่ของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็จะต่อยอดไปที่ AFF ชิงแชมป์อาเซียนและคนที่เดินทางมาถึงคนแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นทางด้านของวิลเลียมไวเดอร์เชอร์นั่นเองนะครับซึ่งพอมาถึงเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่พาเดินขึ้นห้องพักแล้วครับเราก็ตามดูบรรยากาศหน่อยว่า มันเป็นยังไงกันนะฮะสำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะครับในการเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนี่ก็ลงสนามฝึกซ้อมมื้อแรกนะนี่ฮะอย่างที่บอกว่านักเตะคนอื่นๆก็ทยอยเดินทางกันมาถึงแล้วก็เข้าห้องพักนะครับเป็นอนันต์ยอดสังวานครับหมายมั่นปั้นมือว่าคราวนี้ครับต้องโชว์ฟอร์มแล้วก็มากับเพื่อนร่วมทีมแล้วครับอัครพงศ์ครับรวมไปถึงนี่ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับเจียรวัฒน์วังสะพันธ์นะฮะแล้วก็นี่ฮะชิดสพงษ์ชูตินะครับเพิ่งจะยิงมาล่าสุดเลยนะยิงสวยด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้นะก็นักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนก็เดินทางมาถึงอย่างนิโคลัสมิเคลสันอย่างเงี้ยโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้ต้องยอมใจเขานะหลังจากลงสนามให้กับ OB โอเดนเซ่เนี่ยชนะทางด้านของฮอร์เซนไป 3-2 นะครับชนะไป 3-2 เสร็จแล้วนิโคลัสก็เดินทางมาไทยทันทีนะครับคืออันนี้อยากจะชมจริงๆว่านิโคลัสไม่เคยปฏิเสธนะครับเรียกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นคือเขาชอบมากเลยนะมาเล่นให้กับทีมชาติอันนี้ก็ต้องบอกว่านับถือจริงๆนะหัวจิตหัวใจเพราะว่าเดินทางมาไกลนะ 8,631 กิโลเมตรใช้เวลาบินกว่าไม่น้อยกว่า10 ชั่วโมงแต่แกมาทุกรอบไม่เคยอิดออดเลยนะครับเอาปรบมือให้กับนิโคลัสแน่นอนนะครับคนนี้ก็มาเช่นเดียวกันเราจะได้เห็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาแบบเฮ้ยลูกครึ่งหน่อยนะครับนั่นก็คือเควินดีโรมรัมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าอย่าถอนเลยนะคราวนี้ไม่ถอนครับมาครับมานะฮะเดี๋ยวดูฟอร์มครับว่าเจ้าตัวจะโชว์ผลงานยังไงเกมรุกดีเกมรับต้องพิสูจน์นะครับเต้าแบงค์มาแล้วนะครับเต้าแบงค์หลายคนถามหานะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็เดินทางมาถึงเช่นเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมงงเนี่ย ผมตอนแรกอะผมดูเฮ้ยใครวะเอ๊ะสงสัยนะครับก็คือสลิงคานนะฮะโอ้โหมาแล้วใส่เสื้อขาวมีสะพายอะไรแบบนี้เนี่ยผมแอบนึกไปถึงนะศิลปินนะครับ comedy ท่านหนึ่งนะฮะนั่นก็คืออปัจชยาปัจฉิเถเถนามีแอบคิดเหมือนกันนะเอ๊ะใครนะฮะหยอกหยอกแซวเล่นนะครับแล้วก็ทิตาธรครับเดินทางมาถึงเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายกรกฎนะครับนี่มากันเร็วมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลงสนามฝึกซ้อมก็คงจะเข้าสู่โปรแกรม training นั่นเองนะครับในขณะที่เฮดโค้ชอย่างมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็เปิดเผยนะครับหลังจากถูกสัมภาษณ์ว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับสุภโชคสารชาติแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยโปรแกรมในช่วง AFF เนี่ยปลายปีนะครับนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันเพราะว่าศุภณัฏฐ์ก็ยังขึ้นทะเบียนไม่ทันนะครับเอกนิษฐ์ก็กลับมาประเทศไทยสุภโชคก็กลับมาแล้วนะครับ สำหรับเจลีกก็ปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยจะถูกเรียกติด AFF หรือไม่ในการแข่งขันทีมชาติไทยซึ่งมาซาทาดะอิชิอิก็เปิดเผยนะถ้าใครไม่ติดอะไรก็เรียกอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังครับ
それは大会、リーグ戦がいつまであるかに、よるんですけども、三菱エレクトリックカップの期間中でも、早めの段階でリーグ戦が入ってるクラブに関しては、呼べると思うので、そういう選手は、選んであれば呼びたいと思います。
ก็แน่นอนก็อย่างบางสโมสรในบางลีกเนี่ยมันก็มีช่วงที่ลีกมันจบเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกับมิตซูบิชิครับอยู่ช่วงหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยส่วนถ้านักเตะที่ไม่มีช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยเราสามารถเรียกมาอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ
ก็คืออยู่ในแผนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับในชุดนี้มีนักเตะหน้าใหม่หลายคนโค้ชอยากจะให้นักเตะพวกเนี้ย เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรจากแคมป์นี้บ้างครับ
まあ、今回の若い選手とか新しいメンバー呼んだので、今回彼たちのビシさんも何期待するんでしょうか、その登録に中に。
やはり呼んで、実際に呼んで、他の代表の選手とプレーをしながら、どれだけ、その良いパフォーマンスができるかっていうのはやっぱり見たいと思いますし、あとは今回12月の三菱エレクトリックカップに呼べる選手っていうのが限られているので、その中で、今回はメンバー選ばせてもらったので、そういう選手たちが、どういうパフォーマンスをしてくれるかっていうのはちょっと楽しみにしたいなというふうに思います。
ก็อย่างเรื่องนักเตะใหม่ที่โค้ชเรียกมาครั้งนี้ความคาดหวังหรือความต้องการโค้ชก็คือว่าดูว่าน้องๆทั้งหลายทั้งหลายคนเนี่ยมาร่วมกับทีมชาติที่เคยโค้ชเรียกมาแล้วเนี่ยดูว่าน้องเขาจะสามารถแสดงผลงานหรือว่ามีการเล่นร่วมกับนักเตะที่เราก่อนหน้านี้เราเคยเรียกมาแล้วอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีเหตุและผลในการ เรียกมาใช้งานในเดือน 12 มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพนี้ด้วยนะครับถ้าน้องสามารถทำผลงานได้ดีนะครับ
ส่วนเรื่องของแฟนบอลที่เข้ามาชมเนี่ยอยากจะไล่เรียงอย่างนี้นะครับจำนวนผู้ชมเนี่ยที่เข้ามาดูในแต่ละนัดช่วงหลังๆมาทีมชาติไทยเตะเต็มนะเกือบเต็มนะอย่างเจอเกาหลีใต้เนี่ยที่ราชมังเนี่ยโอ้โหสนามแทบแตกนะ 45,000 กว่าคนเจอสิงคโปร์เนี่ยนะครับเล่นที่ราชมัง 39,000 โอ้โหคิดเอานะครับแล้วเจอฟิลิปปินส์ที่สนามกีฬาตินสุรานนท์เนี่ย 19,000 นะอาจจะยังไม่ใช่เกมใหญ่มากแต่พอเจอกับ ทีมชาติซีเรียเนี่ยแฟนบอลเข้ามาชมมันเยอะเลยแล้วเราก็คว้าแชมป์คิงส์คัพไปได้ 24,000 อ่ะนะฮะและคราวนี้เดี๋ยวดูว่าเจอที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตคนจะไปเยอะไหมเจอเลบานอนผมว่าเกมแรกเยอะนะฮะส่วนเกมเจอกับลาวนี่อาจจะกลางๆไม่ได้เยอะมากนะครับก็ถ้าใครอยากดูฟอร์มก็ไปดูกันได้เตะทุ่มครึ่งทั้ง2นัดนั่นเองนะครับอันนี้คือทีมชาติไทยของเรานะในขณะที่ทีมชาติอินโดกันหน่อยดีกว่ามาตามกันนิดนึงพอดีมันมีข่าวไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยถูกทั้งปรับถูกทั้งแบนนะครับที่เจอกับผู้ตัดสินเนี่ยนะครับทางด้านของอัลคาฟนะฮะแล้วก็ AFC เนี่ยโอ้โหยื่นเรื่องไปแล้วปัดตกคราวนี้ก็ส่งถึงฟีฟ่าก็โดนปัดตกสุดท้ายโดนทั้งปรับทั้งแบนในเรื่องของการออกสตาร์ทการแข่งขันที่ช้าและ delay อันนี้ก็เล่าไปแล้วนะแต่ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าโดนเช็คบิลนะครับโดนเช็คบิลโค้ชใครมีพฤติกรรมไม่ดีแบนปรับนะครับแล้วปรับรวมๆใน700,000นะฮะ 7-8 แสนเกือบล้านนะโอ้โหต้องบอกว่าไม่มีปากไม่มีเสียงเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม The Show Must Go On นะครับล่าสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวอินโดจะเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นก่อนเจอกับซาอุนะครับล่าสุดเลยเนี่ยนะครับผู้สันทัดกรณีนะครับของอินโดเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะข้อมูลเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยจะไปกลัวอะไรเปิดหน้าแรกดิตัวเราอย่างเจ๋งนะเป็นนักเตะมาจากยุโรปจะไปกลัวอะไรโอ้โหนี่แสดงว่าลืมดูนะฮะว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย27 รายที่เรียกมาเนี่ยมีแค่จากเจลีกเนี่ย4คนที่เหลือยุโรปหมดนะครับเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าผู้สังเกตการณ์หรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่ ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะไปกลัวเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะมันก็เห็นกันอยู่แล้วว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นต้องกล้าเล่นนี่ผมเริ่มงงแล้วเนี่ยสันทัดกรณีจริงไหมนะฮะบอกว่าเปิดอย่าไปจอดรถบัสลุยเลยนะตอนนี้เนี่ยแต้มมันไม่ได้เยอะมากที่อินโดเก็บได้นะครับเล่นนัดที่5ของกลุ่ม C ในรอบที่3ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกตอนนี้ต้องมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดด้วยความแข็งแกร่งผู้เล่นต่างชาตินะครับหรือว่าโอนสัญชาติมาของอินโดหรือลูกครึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเควินดิกส์นะครับกองหลังนะฮะชินไตยังสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานบรรลุผลนะครับในเชิงบวกตามที่สมาคมต้องการได้คำถามก็คือว่า ชินแตยังครับจะออกมาเล่นแบบง่ายๆก็คือการตั้งรับจอดรถบัสเพราะว่าไม่อยากแพ้แล้วก็ถึงแพ้อาจจะแพ้ไม่เยอะแต่เราจะเล่นแบบนั้นจริงๆเหรอในเมื่อได้ตัวผู้เล่นเนี่ยในการโอนสัญชาติลูกครึ่งมาแล้วหลายต่อหลายคนเรียกได้ว่าทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะ ถ้าคุณจะเล่นแค่จอดรถบัสมันหมายความว่าไงคุณกลัวเหรอนะครับอันนี้เขาก็กล่าวทาง Spotify ของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับทางโบล่าเขามาลงนะโดยญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะถ้าคุณเล่นแบบนั้นเขาจะถล่มคุณ7วัน7คืนนะโอ้โหขนาดนั้นเลยอารมณ์ร่วมมาเยอะนะแล้วก็บอกว่าเกมเนี่ยมันก็จะเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมออกมาเป็นมาเทนส์แพร์เหมือนเดิมผู้รักษาประตูจะเป็น Man of the Match มันหมายความว่าอะไรคุณจะไม่ได้โงหัวขึ้นมานะครับและผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรกันแน่อันนี้ก็คือเขาวิเคราะห์อย่างนี้แต่อีกในหนึ่งการเจอกับซามูไรบูนะครับยังมีกองหลังอย่างเจอิเซสแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะคุณจะไปกลัวอะไรนั่นคือสิ่งที่ต้องการเกมกับซาอุก็เช่นเดียวกันเราต้องคว้า3แต้มให้ได้นะเพราะว่าซาอุเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชแต่อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าเป็นเฮิร์ฟเรนาร์ดคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเฮิร์ฟเรนาร์ดก็56ปีนะครับเข้ามาแทนโรเบโตมาลชินีที่วาดฝันไว้ว่าจะสวยหรูแต่อย่างไรก็ตามจะอาศัยช่องว่างตรงนี้เพื่อเก็บแต้มนะครับในการแข่งขันที่ลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียแต่ก็แอบแปลกใจนะที่เชียร์เปิดหน้าแรกกับญี่ปุ่นเนี่ยคือถ้าหากว่าไปดูตัวทีมชาติญี่ปุ่นแล้วที่ผมเนี่ยศึกษามาเดี๋ยวจะมา preview ให้เน้นๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเขาก็อาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับว่ามากันเยอะมีจากเจลีกเนี่ยแค่4คนนะครับมีซันเฟเซ่มาชิดะนะครับและเป็นประตู2แล้วผู้เล่น outfield มีแค่2รายเท่านั้นนะครับที่มาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆที่เหลือเนี่ยมาจากยุโรปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเอาสิถ้าอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงก็ต้องวัดกันดูสักตั้งนะครับอ่ะอันนี้ก็เอาข่าวมาฝากนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด